เนี่ยลาบเขาจะออกเหนียวเหนียว นี่ กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับผมมาพบกับบ่าวแจ้ อีกแล้วนะครับผมกับช่องบ่าวแจ้แซ่บม่วน channel นะครับผมนะฮะในคอนเซปต์ที่ยัง เหมือนเดิมนะครับผมหาง่ายกินง่ายและ ทุกคนต้องกินได้ด้วยบ่าวแจ้กินได้ทุกคนก็ต้องกินได้นะครับผมเกือบจะทุกเมนูนะครับผมจะเน้นไปทาง พื้นบ้านนะครับผมแต่ละโซนแต่ละภาคแต่ แตกต่างกันไปนะครับผมความอร่อยก็แตกต่างกันไปนะครับผมอย่างเช่นเมนูนี้เลยนะครับผม ลาบหมู ลาบหมูอันนี้เป็นเป็นแนวออกทางเหนือนะครับผมเป็นลาบดิบนะฮะ เป็นลาบหมูนะครับผมมา ลาบหมูทางเหนือเนี่ยเขาจะใส่เป็นเครื่องในด้วยนะครับผมเครื่องในสุกนะฮะมีเครื่องในนี่แล้วก็จะมีหนัง อ่ะแล้วพริกลาบเขาอ่ะจะมีเอกลักษณ์มากของภาคเหนือนะครับผมอ่ะผักเคียงก็จะมีผักแพรวนะครับผมใบสะระแหน่นะฮะมี หัวกะหล่ำนิดนึงกระเทียมโทนพริกนะครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวนะครับผมแซ่บๆกับบาแจนะครับผมอือหือนี่ อันนี้ดิบนะฮะ อืม อืมเขาจะลาบแบบเหนียวอ่ะเหนียวเหนียวเลย อืม อร่อยอ่ะ อันนี้ถ้าใครอยากกินสุกก็เอาไปสะดุ้งนิดนึง ก็อร่อยเหมือนกันครับผม อืม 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 หนังหมู อืม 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 นัว <laughs> ต้องใช้คำว่านัว อืม เนี่ยลาบเขาจะออกเหนียวเหนียว นี่ อืม อืม เนี่ย นี่ออกไปทางเหนือต้องบอก ลำขนาดอืม <laughs> มะ มะขนาด อืม เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ อืม ลาบเหนือ ถ้าใครเคยกินก็ก็จะรู้เลยว่า เครื่องเทศเยอะมาก อืม อืม ถ้าถามเรื่องเปรียบเทียบว่า อันไหนอร่อยกว่ากันของอีสานหรือเป็นก้อยเป็นอะไรเงี้ยกับลาบ บ่าวแจ้ก็เคยบอกไปแล้วนะฮะว่า บ่าวแจ้บอกไม่ได้ฮะ <laughs> เพราะอร่อยคนละแบบและอร่อย อร่อยในในในเชิงคนละแบบ อืม ดูคำใหญ่ๆเลยอือหือ อือ เพราะว่าแต่ละท้องถิ่น อาหารเอยอะไรคือเป็นเอกลักษณ์อ่ะจะต่างกันอืม ความอร่อยก็ อร่อยแตกต่างกัน แต่บ่าวแจ้บอกได้เลยว่า อร่อยทุกภาคนี่นึกไหม โอ้ นี่เบลเลอร์เลย อือ อืม อืม เต็มเต็ม อือหือ อืม อร่อย <laughs> อืม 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 สุดยอด อืม อืม อื้อหือ เขาจะมีความเหนียว นะ อื้อหือ แซ่บ ล่ำ ล่ำขนาด กับเมนูนะครับ อันนี้ค่อนไปทางเหนือนะฮะ กับลาบหมู ลาบดิบนะฮะ อันนี้ สไตล์ของเป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือก็จะเป็นเอ่อเครื่องเทศ อ่ะ อันนี้ถ้าใครเคยกิน จะรู้เลยว่าเครื่องเทศเยอะมาก แล้วกลิ่นที่ได้กินคือ ได้กลิ่นพวกอ่าเครื่องเทศมะแขวนเอยเป็น ที่เป็นพริกลาบเขานะฮะ แต่อร่อย อร่อยเลย ถ้าใครชอบกินแบบนี้ก็คือ อร่อยเลยนะครับผม จะต่างกับภาคอีสานนะฮะ แต่อร่อยเหมือนกัน แต่รสชาติแตกต่างกันนะครับผม อ่ะ เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับผม ในคอนเซปต์ที่ยังหาง่ายกินง่าย และ ทุกคนต้องกินได้ด้วยนะครับผม อ่ะ เช่นเคยนะครับผม กิริยาคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขอประทานโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะ ถ้าชอบให้กดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับผม และอีกเช่นกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ่าวแจ้ขอลาไปก่อนเลย สวัสดีครับ